สวัสดีค่ะนักเรียนคะอ่ะวันนี้นะคะเรามาเจอมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ วันนี้เรื่องอะไรเอ่ยไปดูนะคะ ไม่ไป <laughs> อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวครูเทคโนโลยียังไม่เก่งนะคะขอกดแป๊บนึง อ่ะอุ้ยขออภัยอ่ะมาแล้วนะคะอ่ะ เอาใหม่เลยอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของชนิดของประโยคนะคะอันนี้ เอ่อในใบงานนะคะรู้สึกว่าน่าน่าจะมีแต่ว่าในบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะอาชนิดของประโยคคงจะเรียนน่าจะเรียนตั้งแต่ป สาม แล้วนะคะมันมีป สาม นี่แหละแต่วันป สี่ เนี่ยก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะประโยคก็คือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียนกันแล้วได้ใจความได้ใจความมีประธานมีกริยามีกรรมนะคะแล้วก็มี ส่วนขยายนะคะมาดูประโยคแต่ละชนิดว่ามีประโยคอะไรบ้างนะคะอ่ะอันแรกประโยค บอกเล่าประโยคปฏิเสธนะคะประโยคคำถามประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการแล้วก็ประโยคขอร้องนะคะอ่ะมาดูอันแรกว่าประโยคคำประโยคบอกเล่าอันนี้นักเรียนน่าจะรู้แล้วนะคะก็คือต้องการจะบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะตัวอย่างนะคะ วันนี้เป็นวันเด็กแค่นี้คือไม่ต้องการคำตอบ นะคะแล้วก็ไม่ได้ถามด้วยบอกเฉยๆนะคะเมื่อวานฝนตกอ่ะอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมีประธานก็ได้นะคะแต่บอกให้รู้เฉยๆนะคะอ่ะต่อไป อ่ะหรือว่าพวกเราชอบกินข้าวโพดนะคะน้องชอบทำงานประดิษฐ์อันนี้คือบอกบอกให้ทราบเรียกว่าประโยคบอกเล่านะนะคะอ่ะต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธนะคะประโยคปฏิเสธคือประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับนะคะส่วนใหญ่จะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคด้วยไม่ได้ไม่ใช่ นะคะไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยว่าปฏิเสธนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคถ้านักเรียนเจอประโยคที่มีคำว่าไม่เนี่ยก็ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นปฏิเสธนะคะหรือน้องยังไม่ได้กินข้าวมีคำว่าไม่ได้อยู่ในประโยคนะคะก็เป็นปฏิเสธหรือจะเป็นผมไม่ชอบมดอ่ะมีไม่ก็เป็นปฏิเสธนะคะ น้องไม่ยอมไปหาหมอนะคะอ่ะอันนี้จะมีไม่ก็เป็นปฏิเสธนะคะนอกจากประโยคปฏิเสธแล้วก็มีประโยคแสดงความต้องการนะคะ ต้องการคืออยากจะได้อะไร มักจะมีคำว่าอยาก ต้องการปรารถนาประสงค์นะคะตามตาม ที่ครูให้ดูเลยนะคะอ่ะ โตขึ้นมาหนูอยากเป็นหมอแสดงความต้องการว่าอยากเป็นนะคะหรืออยากให้เปิดเทอมไวๆจังเลยอ่ะนะคะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะต้องการอยากให้เปิดเทอมหรือ อยากให้น้องโตไวๆจังเลยอ่ะต้องการอยากให้น้องโตไวๆหรือผมอยากได้ชุดแบบนี้ครับอ่ะมีประธานนะคะ มีอยากได้อะอยากได้แสดงความต้องการว่าอยากได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นประโยคคำถามประโยคคำถามคือประโยคที่ต้องการคำตอบนะคะอาจจะมีคำถามอยู่ในประโยคใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะเป็นประโยคคำถามเช่นทำไมเธอตื่นสาย ต้องการคำตอบว่าทำไมถึงตื่นสายนะคะคุณพ่อเธอทำงานที่ไหนนะคะประโยคคำถามคำถามอาจจะอยู่ข้างหลังนะคะหลังประโยคที่ไหนหรืออยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะหรือทำไมน้องถึงร้องไห้อันนี้คำถามอยู่ข้างหน้าทำไมนะคะ ใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกต้องการคำตอบว่าใครวิ่งนะคะใครเป็นคำถามนะคะก็อยู่หน้าประโยคนะคะ นอกจากประโยคคำถามแล้วนะคะก็จะมีประโยค คำสั่งนะคะอย่างเช่นประโยคคำสั่งคือต้องการให้ ผู้อื่นทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่ทำก็คือสั่งนะคะจงต้องห้ามนะคะตัวสีแดงๆนะคะ ที่นักเรียนเห็นหน้าจอตรงนี้นะคะมีจงมีต้องแล้วก็มีห้ามนะคะเช่นดูตัวอย่างประโยคเลยเธอจงทำงานที่ครูสั่งให้เสร็จนะอาจจะดูหน่อยมีคำว่าจงนะคะก็คือนักเรียนต้องทำแหละเพราะเป็นคำสั่งหรือว่า เดินให้มันดีๆหน่อย เธอเดินให้มันดีๆหน่อยสิอะไรอย่างนี้มีคำว่าสิมีคำว่าหน่อยสิมีเป็นคำสั่งนะคะหรือ อย่ายอมแพ้นะ นะคะมีคำว่าอย่าห้ามนะห้ามห้ามแพ้นะนะคะห้ามขึ้นทางนี้มีคำว่าห้ามนะคะอันนี้ก็เป็นประโยคคำสั่งคือนักเรียนต้องทำตามนะคะ ต่อไป จะจบแล้วนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างประโยคอ่ะลองมาดูกันซิว่าประโยคแรกนะคะเป็นประโยคอะไรนะคะ เดี๋ยวทบทวนนิดนึงมีประโยคอะไรบ้างบางคนบอกคุณครูครับลืมไปแล้วนะคะอ่ะมีประโยคแรกคือประโยคบอกเล่านะคะมีบอกเล่านะคือต้องการบอกให้ รู้เฉยๆนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนประโยคปฏิเสธ ก็คือมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ต้องการคำตอบนะคะประโยคแสดงความต้องการอยากให้ทำอะไรเรียกว่าประโยคแสดงความต้องการนะคะ ประโยค คำถามคือต้องการคำตอบนะคะหรือประโยคคำสั่งก็คือสั่งให้ทำนะคะ อ่ะหมดหรือยังอ่ะมาดูอันแรกนะคะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ เอเป็นประโยคอะไรดีนะคะมีบอกเล่าปฏิเสธอ่ะลองดูนะคะอันที่สองนะคะนักเรียนทำตามครูไปเลยก็ได้นะคะลองดูมีสิบข้อแล้วก็ลองทำดูซิว่าทำได้ไหมนะคะอ่ะข้อสองนะคะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาโรงเรียนนะ อ่ะเป็นประโยคอะไรเอ่ยนะคะมีคำว่าไม่ด้วยอ่ะนะคะ สามนะคะใครอยากจะไปเที่ยวบ้างอ่ะมี ใครอยู่ข้างหน้านะคะเป็นประโยคอะไรเอ่ยนะคะข้อสี่ เอาปากกาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ อ่ะนะคะประโยคอะไรนะคะ ข้อห้าวันนี้อากาศดีนะ นะคะ ข้อหก ผมอยากกิน เค เอฟ ซี อ่ามีคำว่าอยากอยู่ในประโยคด้วยเป็นประโยคอะไรเอ่ยนะคะ โตขึ้นผมอยากเป็นตำรวจ มีอยากแล้วนะคะเหมือนกันหรือเปล่านะคะผมไม่อยากกินข้าวมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะทำไมเป็นประโยคอะไร ปิดประตูให้แม่หน่อยอ่ามีหน่อยด้วยนะคะประโยคอะไรเอ่ยนะคะหรือข้อสุดท้ายเครื่องคอมพิวเตอร์เสียแล้วเอ๊เป็นประโยคอะไรนะคะ ทบทวนหน่อยซิอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะทบทวนหน่อยซิอ่ะมีบอกเล่านะคะประโยคนะบอกเล่านะคะปฏิเสธ แสดงความต้องการนะคะ คำถาม คำสั่งแล้วก็ ขอร้องนะคะอันนี้ นักเรียนสิบข้อที่นักเรียนดูเนี่ยนักเรียนลองกลับไปทำหรือว่าย้อนกลับมาทำดูนะคะว่าทำได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวรอบหน้านะคะครูมีจะมีใบงานให้ไปทำแล้วก็เปิดอันนี้ประกอบดูไปด้วยนะคะว่า ทำถูกหรือเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันคราวหน้านะคะอ่ะวันนี้นะคะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วคราวหน้าค่อยมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ